I walk the fire with you.
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องเลมอน DEHUA นะครับวันนี้จะมาสอนทำบั๊กในเกมกัน เริ่มจากตั้งแต่อันนี้อยู่ในเกมอนิเมะเฮ้ย Ultimate Tower Defense นะ เริ่มจากบั๊กแรกเราจะเข้าไปในรูตรงนี้เห็นไหม รูระหว่างตึกตรงเนี้ย อย่างแรกขึ้นรถบรรทุกก่อน อ้าวโดดไม่ถึง ถ้าโดดรถบรรทุกไม่ถึงใช่ไหมแล้วก็ ค่อยๆทำ อ้าวไม่ได้อ๋อช่องนี้ทำไม่ได้ลืม ถ้าไม่ได้จริงก็ทางนี้ขึ้นต้นไม้ เราอุ๊ยโดนใบไม้ทิ่มหน้าโอ้โห ใบไม้ทิ่มหน้าตาย นี่พอเราขึ้นมาบนต้นไม้แล้วก็จะมีตึกด้านหลังอยู่กระโดดไปบนตึกเลย อันนี้จะสอนทำบั๊กเข้ารูตรงนี้ก่อนนะนี่โดดไปเรื่อยๆแล้วมันจะเข้าไปอย่างนี้ได้ ดูนี่ ติดแล้ว โอเคเราจะคราวนี้ไปที่ตรงนั้นกันอ้าวหล่นอีกโอ้โห อะไรเนี่ย มันไม่ดีนะ ไป เราจะสอนทำตรงนี้อีกทีหนึ่ง คิดว่าเราจะทำได้ไหม ได้ไหมเอือไม่ได้ ไม่เป็นไร ไปต่ออ้าวโดดไม่ถึงอีกโอ้ โดดขึ้นต้นไม้ดีกว่าน่าจะง่ายกว่า โดดขึ้นไปบนตึกนี้ โอเค เข้าไปในตึกแล้วก็โดดขึ้นโกดัง นี่ แล้วมันจะมีทางอยู่ เราอาจจะโดดไปได้ เอ้าโดดไม่ได้ติด ชนเสา โธ่ ชนเสาเฉยแล้วเมื่อกี้ใครทัก message มาไม่รู้อะ ไปทางไหนต่อโอเค เฮ้ยมีคน add มารับ add หน่อยแล้วกัน โอเค มาทำตรงนี้ให้ได้ก่อนจึ๊บ จึ๊บเข้าไปเขาต้องติดบั๊กเราต้องติดบั๊กนี่เฮ้ยได้แล้วโอ้เราก็ร่วงลงมา อุตส่าห์ทำได้โอ้โห ต้องขึ้นไปทำใหม่ฮึบอย่า เอาล่ะไป เข้าไป เลย นี่ทำได้แล้วเย้ขึ้นไปข้างในแล้ว เดี๋ยวบั๊กจริงแล้วเนี่ย โอ้ยติดติด โอเคออกมาได้ ต่อไปเราจะไปทำกันที่ ตรงนี้เลย ไป ฟิว นี่เรามาอยู่วันนี้แล้ว ต่อไปเราก็ต้อง โดดไปตรงนี้อ้อไม่ถึง ไปใหม่ไปใหม่ขึ้นต้นไม้ เอ้าขึ้นไม่ได้ โอเคโอ้ยโดนใบไม้ทิ่มหน้าอีกแล้วโอ้ย ไป เฮ้ยได้แล้ว ขึ้นมาได้แล้วเข้ามาได้แล้ว นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยเดินเข้าไปนี่ กว้างใหญ่ไพศาล ว้าว เจ๋งจริงๆ อ้าวอ๋ออันนี้ทำไม่ได้เหรอหรือยังไง อุ้ยลืมกดกระโดด อ๋อ เดี๋ยว ตรงนี้ทำได้ไหมอยากรู้ อ๋อ ตรงนี้ทำไม่ได้ โอเค เดี๋ยว เราเข้ามาในรถนี้ได้ยังไง นี่มันไม่ใช่บั๊กนี่ อันนี้ไม่รู้นะเนี่ย อยู่ดีๆก็เข้ามาติดเอง โอ้ย ไหนดูสิ นี่ทำอะไรได้บ้าง เฮ้ย เราซ่อนเนียนมาก เนียนมาก เราอยู่ในรถกระบะ เอ้ย ไม่ใช่ รถบรรทุก เออ นี่ไม่น่าจะเข้าได้นะ โดดไปเลย ไม่ถึง จนเสาไม่ถึง เราจะทำให้ได้ อันนี้น่าจะทำไม่ได้นะ ดูแล้ว จริง แล้วอันนี้เราขอจบคลิปสอนทำบั๊กไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย